สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกัน อี พี สองนะคะ มาขูดหอยแครงที่หาดดำกังนะคะ เยอะมากทุกคน แป๊บเดียวก็จะเต็มคุแล้ว ไม่ได้เปลี่ยนสถานที่เลยเด่น ขุดที่เดิมนะคะ ไม่ได้เปลี่ยน ขุดไปเรื่อยๆเลย คือน้องเยอะมากนะคะ เป็นหอยที่เยอะรองลงมาจากหอยนางรมนะคะ อืม หอยนางรมถือว่าติดอันดับหนึ่งของเมืองไออยู่นะคะ ช่วงนี้หอยนางรมก็ไม่ค่อยอร่อยนะคะ ถามว่ากินได้ไหม กินได้นะคะ แต่มันก็จะไม่ค่อยอร่อยสักเท่าไหร่ เดือนที่หอยนางรมอร่อยจะเป็นเดือนที่ลงท้ายด้วย อี อาร์ นะคะ อาร์ วาย ว่าพิษ มันทนลงท้ายด้วย อาร์ วาย อย่างเช่น February January อะไรแบบนี้นะ เออ ช่วงนั้นหอยจะมันอร่อยแซ่บจ้ะ ช่วงนี้ก็กินได้แต่มันก็ มันก็แล้วแต่คนนะ ถ้าถามว่ากินเขาให้กินบ่ เขาก็ให้กินนะคะทุกคน อืมมาถึงฝั่งนี้ ก็เห็นอยู่แต่ก็ไม่บ่อย เหมือนฝั่งนั้น เหมือนใต้เหมือนฝนจะตกเลยทุกคนหอยนี้นะไม่ถึงชั่วโมงแค่นั้นแหละทุกคน เยอะมาก อุ๊ยเห็นไม่ใหญ่มากตัวนี้ เพิ่งตกนะ ขออีกสิบนาที จะกลับแล้ว อือหือ ให้ความเยอะแบบ แต่ก่อนไอมาเนาะพี่น้องเนาะไอก็ไปหาตรงโขด ถามว่ามันมีไหม มันก็มีนะคะช่วงนั้น แต่ว่าหอยมันยังไม่ใหญ่ขนาดนี้ จนเหนื่อยเพื่อสิหาได้ เพื่อสิหาที่ได้จนเหนื่อย ขับไปเรื่อยๆไอก็ได้ ขับไปเรื่อยๆ จนพ่อจ้ะ การวิธีการหาหอยของไอนะคะ ไอใช้ตำรา เข้าเมืองตาหลิวให้หลิวตาตามยังไงเหรอ อาชีเบิ่งเขา ว่าเขาขูดย่างแล้วก็เฮ็ดย่างล่ะ ย่างเบิ่งเขาอะนะปะเลาะปะแหละไป เออ ข้างๆว่าเขาเฮ็ดอีหยังอยู่นี่อีหยังแบบนี้นะ ทุกที่เลยนะคะ อาจจะดูเขาก่อน อืมไอ้สิบอกว่าเฮ็ดย่างหาดนี่ หากุ้งหาหอย หาปู พอโหแล้วมันนี่กะเมื่อต่อมาไอ้ก็มาเลยพี่น้อง คนมักหาเนาะ ซองเบิ่งล่ะ โอ้ เขาหาแบบนี้เนาะ แบบนี้นะ อะไรกระดุกกระดิก อุ๊บมึงนี่ เต็มละ แป๊บเดียว อืม ขูดขึ้นเทละสองเทละสาม ปานขูดหอย เห็ดเพาะ เห็ดเพาะนะคะเนี่ย เออ เบิ่งนี่เอา เป็นหอยที่ไม่ต้องขูดลงลึกนะคะ โอ้โห ทุกคน รู้สึกว่ารอบนี้หอยใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะ เอ้ย คักแท้ นี่ ยังไม่ได้เปลี่ยนสถานที่เลยนะ ขุดไปเรื่อยๆเลยจ้ะ อุ๊บ ดูสิ อือหือ ขนาดปีนี้ยังโตขึ้นขนาดนี้ ถ้าปีต่อไปว่า กว่านี้อีกพี่น้อง แตกรอเลย แต่ว่าหอยอยู่นี่นะเขาไม่ได้แบบ เขาไม่ได้โชว์ตัวนะ เขามุด เขามุดแบบนี้แหละ ไอ้ไม่อยากขุดตรงน้ำ เพราะตรงน้ำมันก็เยอะเนี่ยเห็นไหม มันจะงูเพิ่นเหมือนกันนี่ นี่ นี่ ขุดตรงนี้มันจะเห็นพี่น้องสิเห็นกว่าเห็นบ่ในบกอะ อย่างเงี้ย หมอนดีได้ล่ะ เนาะพี่น้อง การมาหาของป่าสำหรับตัวอายนะ มันเป็นการคลายเครียดนะทุกคนนะ มันมีความสุขนะ เออ ได้อยู่กับธรรมชาติ ได้อยู่กับสิ่งที่ตัวเองชอบ ได้อาหาร อยู่ต่างประเทศน่ะ ช่วงนี้เด้อพี่น้องเอ้ย เซฟเข็มขัดได้ก็เซฟเลยจ้ะ เออ พอดใหญ่แฮง อือหือ นี่ เซฟเข็มขัดได้ก็เซฟ แพงหมดอีหยังก็ได้บ่ว่าแต่ต่างประเทศดอกว่า ประเทศไทยก็คือกัน แฮ่งแบบว่าเรามีรายรับเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย ประหยัดได้ประหยัด <coughs> อย่าใส่เงินสุรุ่ยสุร่ายพี่น้อง อีหลีเด้อ เราแนมอนาคตบ่พอ เรามีปัญญาหาเงินได้ตอนนี้ก็หาไป อีหลี นั่นนี่คือไอ้ก็บ่ได้สอนไผได้ ไอ้บอกเจ้าของนั่นแหละจ้ะ <coughs> อันนี้ดีอย่างหนึ่ง ไอ้ยังได้หาของปงของป่านะคะ หาของป่าหาของทะเลไอ้นะ ก็ถือว่าเซฟเงินได้เยอะเลยนะทุกคน เพราะว่าของอันนี้ถามว่าแพงไหม ก็ถือว่าแพงนะ อืม แต่เราหาได้เราก็หาเอาพี่น้องจ้ะ <coughs> นั่นเลือกเอาจ้ะ สวยๆเป็นหอยที่แบบว่าไม่ต้องมาถึงชั่วโมง เต็มคุถ้าเป็นบ้านเฮามันคงบ่มีปานนี้หรอกเนาะพี่น้องเนาะ อืมคงบ่หลายปานนี้อะนะไอรู้สึกว่าหอยรอบนี้แบบโตขึ้นเยอะเลยทุกคน อืมไอไม่ค่อยได้มาด้วยแหละ ไปทางอื่นเต๊กไอก็ได้ เลาะหาแบบเบิ่งใน Google เนาะ ก็ไปดูว่าตรงไหนมีชายหาด มีอย่างแบบนี้ ไปใหม่เต็กนะ พอกลับมาหอยมันก็ถือว่าใหญ่เยอะเลยนะ อืม แป๊บเดียว อืม อืม เอ้ย วันนี้ไอ้ปักหมุดถึกแฮงพี่น้อง ตรงเดียวจอด โอเคพอแล้วนะคะ เดี๋ยวอาจจะไปล้างให้ มาดู ได้เยอะมากทุกคน แป๊บเดียวเองนะคะ นี่จ้ะ นี่ แป๊บเดียวกลับบ้านแล้ว มันจะใหญ่ๆพี่น้องเลย โอเค เจอกันคลิปใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ